ถ้าพอร์ตของคุณกำลังแดง ผมอยากให้รู้เอาไว้ว่า พอร์ตผมก็แดงเหมือนกันครับ เย้ ก็คือวิดีโอนี้นะครับ ผมแค่อยากจะมาอัปเดตทุกคนไวๆ เป็นลงทุน Diary EP 6 ไม่ใช่ 5 คือเอาจริงๆอ่ะมันก็ยังเหมือน EP ที่แล้วแหละครับ ผมไม่รู้จะอัปเดตอะไรหรอก แต่ว่าเห็นหลายๆคนคอมเมนต์มาทักมาถามอย่างเงี้ยผมก็อัปเดตให้ก็ได้ เราก็อยากมาเตือนสติทุกคนนะครับว่าเรากำลังลงทุนในระยะยาวกันอยู่ เราเป็นช่องลงทุนเนาะไม่ใช่ช่อง trading ก็เลยอยากให้มองว่าวิกฤตอ่ะมันคือโอกาสครับ ผมคิดว่าทุกคนคงรู้แล้วแหละว่าไอ้วิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรเนาะก็คือเรื่อง tariff trade war อะไรนู่นนี่นั่นแหละ ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ครับทุกคน แต่ผมว่าช่วงเวลาแบบนี้แหละคือช่วงเวลาที่เราอ่ะควรจะโฟกัสกับตลาดหาหุ้นที่เราชอบที่เราเชื่อไปเจาะลึก business model ของเขาว่าในอนาคตอ่ะบริษัทนี้มันจะยังรอดอยู่ แล้วก็โตต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ลงทุนกับมัน แค่นั้นเองครับ การลงทุนมันควรจะเป็นอะไรที่ง่ายแค่นั้นแหละครับ โอเคเรามาอัปเดตพอร์ตกันก่อน ใครไม่เคยดู EP ก่อนไปดูได้นะ ไม่ต้องดู EP แรกๆก็ได้ เพราะว่าผมเขิน ผมพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง ไปดูสัก EP 4 ขึ้นไป 4 5 อะไรเงี้ย อันนี้คือพอร์ตผมนะครับ เทียบกับดัชนี S&P 500 เนาะไอ้นะวันที่ผมอัดอยู่ในวันจันทร์ตลาดหุ้นอเมริกายังไม่เปิดเนาะแต่ว่าถ้าเปิดก็น่าจะลงยับกว่านี้ผมกำลังอัดอยู่ตอนเช้าเนาะตอนกลางคืนคิดว่าน่าจะเปิด gap down ลงหนักกว่านี้เนาะเพราะเห็นจีนเห็นหลาย ๆ ประเทศก็ลงยับเลย ก็น่าจะติดลบเยอะกว่านี้แหละครับ แต่ว่าเอาตอนนี้ก่อนแล้วกัน performance ของพอร์ตผมก็ประมาณ S&P แหละ 14.5% กับ 15%มันก็แทบจะเท่ากันแหละ ส่วนถ้าเทียบกับ NASDAQ ผมติดลบน้อยกว่า NASDAQ หน่อย เพราะว่าผมก็ไม่ได้ถือ 7 นางฟ้าเยอะเนาะมีแค่ Amazon แล้วแหละที่พาพอร์ตผมยับเหมือนกัน อ๋อกับ Google ด้วย ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าถ้าดู EP ที่แล้วผมถืออะไรผมก็ถือเหมือนเดิมแหละครับ นี่เนาะจะมีตัวใหม่มาก็คือ Toast กับ Visa ครับ แต่ Toast เนี่ยอย่าไปนับเลย คือมันแค่เนี้ย2หุ้น 70 เหรียญ ผมซื้อมาเป็น tracker เฉยๆ คือผมกำลังอ่านหุ้นตัวนี้อยู่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบ แล้วไอ้วันก่อนที่ทรัมป์จะประกาศมันปิดเขียว สวยดีที่แนวรับ ผมก็เลยสักนิดนึงเผื่อมันขึ้นแล้วมันก็ร่วงอะครับ แต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรวีซ่าก็เหมือนกันครับวีซ่านี่อยากให้มันร่วงก็เลยซื้อไป1หุ้น แล้วมันก็ร่วงดั่งใจหวังครับ เหมือนตอนที่ซื้อ Costco แหละ คือยังคิดว่าไอ้2ตัวนี้มันยังไม่ได้อยู่ในราคาที่ผมอยากได้ขนาดนั้น แต่ว่าซื้อมาเป็น tracking position ไปก่อน ส่วนตัวอื่นก็เหมือนเดิมครับ Grab นี่ก็ยัง short call เหมือนเดิม แต่ถ้าร่วงหนักกว่านี้จะ short call ไม่ค่อยได้อะไรละ ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยได้อะไรละ ส่วน Amazon SPGI ARM นี่ก็ยังซื้อตามแผนเหมือนเดิมครับ ซึ่งไอแผนของผมเนี่ยก็เหมือนกับ EP ก่อนเนาะเนี่ยผมไปแคป EP ก่อนมาเลย วันที่ 13 มีนา ผมตีโซนไว้ประมาณเนี้ยครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันยังไม่ถึงโซนซื้อเนาะ แต่พอมันมาถึงตรงเนี้ยผมก็เริ่มซื้อ ผมซื้อ Amazon เพิ่ม ซื้อ SPGI เพิ่ม แล้วก็ซื้อพวก Visa Toast นั่นแหละครับ ผมจะมารอซื้อเยอะๆก็ตรงนี้ ซึ่งมันใกล้ถึงแล้วครับ ผมคิดว่าคืนนี้เปิดตลาดก็น่าจะถึงแล้วแหละ S&P 4,000 กว่าๆเนื่องจากว่ามันเป็นไม้สุดท้ายของเงินสดในพอร์ตตอนนี้ครับ ถ้าไม่นับที่ว่าผมอาจจะเติมเพิ่ม ถ้ามันมี panic ลงมาแรงๆจริงๆอ่ะ อย่างที่คลิปที่แล้วบอกไปว่าผมอาจจะมีเอาเงินที่ผมเตรียมไว้ดาวน์รถมาซื้ออย่างเงี้ย ถ้าไม่นับเงินก้อนนั้นนะครับ ไอ้ก้อนสุดท้ายเนี้ยผมจะขอให้มันยืนตรงเนี้ยให้เห็นแท่งเขียวแล้วก็ยืนออกข้างตรงเนี้ยผมค่อยซื้อ ผมจะไม่ลงปุ๊บซื้อปั๊บเหมือนตอนที่ผมซื้อตรงนี้นะ อาจจะให้มันยืนย่ำๆอย่างเงี้ยครับเราค่อยซื้อ เพราะว่าสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ แดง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 อย่างนี้หรืออาจจะเขียววันสองวันเงี้ยแล้วก็ร่วงต่อเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ครับผมก็เลยคิดว่าไม่อยากเอาเงินไปจมในช่วงแบบนั้นถ้ามันเป็นเหมือนช่วงนี้ที่มันแดงหลุดหลุดหลุดลงมาเลยเนี่ยผมก็จะยังไม่ซื้อครับจะรอให้มันย่ำๆออกข้างอย่างเงี้ยแล้วค่อยว่ากันก็แผนเหมือนเดิมเลยครับเหมือน EP แรกๆเลยถ้าไม่รู้มีใครดูหรือเปล่าผมพูดไว้ตั้งแต่ EP แรกๆแล้วหรือว่าพูดไว้ในคลิป DCA ดัชนีเนาะคือในคลิปดัชนีอะครับอันนี้แยกพอร์ตกันนะพอร์ตที่ผมให้ทุกคนดูอันนี้คือหุ้นรายตัวถูกไหมแต่ผมมีอีกพอร์ตหนึ่งที่ผมซื้อในกองทุนดัชนีด้วยซึ่งผมอะจะซื้อทุกแท่งเขียวตราบใดที่ time frame week ของ S&P 500อะครับมันยังอยู่เหนือเส้นเนี้ยก็แปลว่าถ้ามันปิดเขียวผมก็จะยัง DCA ต่อไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนอยู่ส่วนหุ้นก็รายตัวไปแต่ว่าผมรอดูว่ามันจะยืนตรงนี้ได้ไหมถ้ายืนไม่ได้ผมก็ใจเย็นๆครับกำเงินสดรอไว้แช่งให้มันลงมาได้ต่อเพราะว่าเรายังมีเงินสดอยู่ซึ่งถ้าดูพอร์ตผมตอนนี้มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ cash ผมจาก EP ที่แล้วน่าจะ40นิดๆนะตอนนี้เหลือ 38% ครับแล้วก็เนี่ยมี Toast กับ Visa เพิ่มขึ้นมาส่วนตัวอื่นก็มีอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายนะครับซึ่งมีคำถามหนึ่งที่ถามเกี่ยวกับ Amazon มาครับว่าในเมื่อมี tariff แล้ว Amazon ยังน่าซื้ออยู่ไหมทำไมผมถึงยังซื้ออยู่ใช่ไหมครับก็คือข้อที่1อะครับรายได้ของ Amazon อะมันมีหลายทางครับคือโอเคแหละไอการขายของอะ first party third party มันโดนอยู่แล้วแหละ tariff อะเพราะว่าของส่วนใหญ่ก็เอามาจากจีนแหละแล้วยิ่งมีสงครามการค้าอะไรเงี้ยที่จะหนักกว่านี้ถ้ายังไม่มีใครถอยคนละก้าวอะครับแล้วมันหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆรายได้ของ Amazon ก็คงหดจริงๆอะเราก็อย่าลืมว่ามี ad ที่ก็อิงจากไอ้พวกนี้ถูกไหมเพราะว่าถ้าคนมาขายของบนเว็บ Amazon น้อยลงรายได้จาก ad ก็จะน้อยลงเช่นกันแต่ Amazon ก็ยังมี AWS แล้วก็ยังมีอนาคตอะคือผมมองระยะยาวเนาะอนาคตมันก็ยังมีอย่างอื่นเช่นผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไร Kuiper ป่ะที่เป็น satellite ดาวเทียมที่จะยิงขึ้นมาแทน Starlink หรือ Zoox ที่เป็น Robotaxi แล้วก็มีอย่างอื่นอีกครับที่เขากำลังลงทุนอยู่ซึ่งผมคิดว่าถ้าเรามองในภาพไกลๆครับ5ปี10ปี Amazon ยังเป็นหุ้นที่จะยังอยู่แล้วก็ยังสร้างรายได้ได้อยู่ถึงแม้ว่าไอ้ส่วนของการขายของ e-commerce อาจจะค่อยๆลดลงมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมยังชอบ Amazon อยู่ถึงแม้ว่าไอ้2 part เนี่ย กับ ad ครับจะยังลดลงแต่ถ้าถามว่ารายได้อื่นเช่นอย่างพวกนี้ subscription อีกถูกไหมพวก Prime อะครับคนก็ยังจะดูอยู่นะ Prime Video คนก็ยังจะ sub ของ Prime สั่งของจาก Amazon อยู่ดีอย่างที่2ก็คืออย่าลืมว่า tariff อะครับไม่ใช่แค่ Amazon ที่โดนนะโดนหมดโอ้อะไรมือโดนหมดหมายความว่าบริษัทอื่นๆที่ทำ e-commerce ก็โดนเหมือนกันเพราะคนส่วนใหญ่ก็สั่งของจากจีนเหมือนกันแล้วคนที่จะตายก่อนนะครับก็คือบริษัทเล็กๆที่ไม่มี diversified revenue ถูกไหม ไอ้พวกนั้นอ่ะจะตายก่อนและสุดท้าย market share จะกลับไปที่ใครครับกลับไปที่บริษัทใหญ่ที่ยังอยู่รอดได้ก็คือ Amazon เพราะยังไงทุกคนก็ยังต้องสั่งของถูกไหมและข้อที่3นะครับก็คือผมไม่รู้อนาคตครับมันไม่มีใครรู้อนาคตคือ Amazon จะลงไปเหลือศูนย์ไหมผมก็ไม่รู้หรอกที่ผมพูดมาทั้งหมดแต่ผมแค่รู้ว่าเราไม่ควรหนีออกจากตลาดครับเพราะถ้าเราไม่กล้าซื้อในช่วงที่ทุกคนกลัวเราไม่มีทางได้ราคาถูกเลยครับแล้วถ้าเราบอกตัวเองว่าเราเป็นนักลงทุนระยะยาวอะครับเราก็ควรจะลงทุนในช่วงที่มีปัญหาในปัจจัยระยะสั้นนี้แหละถูกไหมโอเคแหละ tariff มันอาจจะอยู่นานก็ได้ผมไม่รู้หรอกแต่ยังไงเศรษฐกิจมันต้องเดินต่อไปอะผมเชื่อแหละครับว่าถ้าสุดท้าย tariff มันทำให้เศรษฐกิจพังอะครับยังไง ทรัมป์ก็ต้องเอาออกครับ คือ tariff มันไม่ใช่กฎหมายที่แบบล็อกลงไปอยู่เลย 4 ปีอะครับ แต่ tariff มันเป็นแค่กฎหมายที่ทรัมป์จะเซ็นเข้าเซ็นออกตอนไหนก็ได้ ถ้าเขาเจรจาแล้วมันดีกับเขาก็เก็บ ถ้าเจรจาแล้วมันไม่ดีกับเขาก็แค่ถอด โอเคแหละ ไอ้ประเทศหลักๆ อย่างจีนกับ EU อย่างเงี้ยอาจจะเจรจาด้วยยากหน่อย แต่สุดท้ายในระยะยาวถ้ามองกัน long term อะครับ5ปี 10 ปีทรัมป์ก็อยู่แค่ 4 ปีนะ แล้วหลาย ๆ บริษัทอะครับเขาก็กระจายไปประเทศอื่น ๆ ด้วยไม่ใช่มีแค่จีนกับ EU อย่างเดียว เขาก็หาช่องทางอื่น ๆ ในการสร้างรายได้อยู่แล้วครับ ผมก็เลยมองว่าระยะยาวจริงๆอะยังไงเศรษฐกิจมันจะต้องกลับมาอยู่ดี แล้วถ้าเราไม่กล้าซื้อในช่วงเนี้ยจะให้ไปซื้อในช่วงไหนวะ ซึ่งหนึ่งคำถามที่ผมอยากให้ทุกคนตอบก่อน ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้หุ้นผมผมก็ไม่รู้หรอกว่าในอีก 10 ปีมันจะยังอยู่ไหม แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนถามหุ้นในพอร์ตตัวเองอะหุ้นที่เราถืออยู่อะครับธุรกิจของเขาในอีก 10 ปี มันจะยังอยู่ไหม มันจะยังสร้างรายได้ได้ไหม มันจะยังโตไหม ผมอยากให้ทุกคนกลับไปถามตัวเองประโยคนี้แล้วก็เลือกหุ้นที่เราจะซื้อดีๆ อย่าลืมว่าเราเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับ ขอบคุณครับ